สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์คู่ระหว่างโบฮีเมียนกับเดอรี่ซิตี้คอกซิตี้กับเชลบอร์นวอเตอร์ฟอร์ดกับด็อกดาสลิโกโรเวอร์กับเซนต์แพทริกและแชมร็อกกับการเวย์เฟิร์สดิวิชั่นไอร์แลนด์คู่ระหว่าง UCD กับอโลนทาวเบรกับฟินฮาร์ฟและเวกฟอร์ดกับดันดอร์และนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าและตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มเปิดกันที่เกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลาตี 1:45 นาทีนะครับ เกมระหว่างโบฮีเมียนกับเดอรี่ซิตี้ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบฮีเมียนต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเดอรี่ซิตี้ที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอ1ครั้ง จบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบฮีเมียน ชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้ด็อกดา 0-1 ชนะเชลวอน 1-0 ชนะซิลิโกโรเวอร์ 1-0 ชนะการเม 2-1 และแพ้เวสเตอร์ฟอร์ด 1-2 โบฮีเมียนสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดหยุดผลงานชนะรวด 3 เกมก่อนหน้านั้น ยังอยู่อันดับที่ 4 ของตารางห่างจากฝูง 8 คะแนน แต่มีเกมตกค้างในมืออยู่ 1 นัด สภาพทีมคาดว่าจะไม่สามารถใช้งานเลสคาวานัสและอเล็กเลซี่จากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทั้งคู่ ขณะที่คอนเนอร์พลาสันหายเจ็บกลับมาประตูสำรองได้แล้วก็พร้อมเป็นทางเลือกกุนซืออารันเลโนจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 นักบอลจะวางโคมวีเลนล่าตาข่ายโดยมีดอสันเดวอย เจมส์คลาร์กและเดลูนี่ปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 แดงสุดของเดอรี่ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้แชมร็อก 1-2 เสมอดอกดา 1-1 ชนะคล็อกซิตี้ 2-1 ชนะเซนต์แพทริก 1-0 และชนะเชลบอน 2-0 เดอรี่ซิตี้แพ้มาในเกมล่าสุดและเก็บได้แค่แต้มเดียวจาก 2 เกมหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 ด้วยห่างจากฝูง 8 คะแนน แต่มีเกมตกค้างในมืออยู่ 1 นัด แนวรับขาดวิงแบ็กฝั่งซ้ายเบนโดฮาตี้ที่เจ็บกล้ามเนื้ออาจจะเป็นโอกาสของแซมทอสลงทำหน้าที่แทน โดยมี 3 เซนเตอร์เป็นทางด้านของเฮเดนแคน มาร์คคอนนอลลี่ และเควินโฮ แดนกลางอดัมโอไลลี่ร็อบบี้เบนสันและไมเคิลดัฟฟี่เตรียมประสานงานร่วมกันคู่น่าจะเป็นกาวินไวท์และเลียมบอยลงล่าตาข่ายทัศนะคู่นี้อันดับติดกันและมีคะแนนเท่ากันโบฮีเมียนฟอร์มดูดีกว่านิดๆโดยเฉพาะในบ้านที่ผลงานดุดันชนะไปถึง 4 จาก 5 เกมหลังสุดขณะที่เดอรี่ซิตี้ช่วงหลังมีแผ่วอย่างไรก็ตามสถิติเจอกันดูเหนือกว่าเจอกันช่วงหลังไม่แพ้ดูแล้วน่าจะมีทีเด็ดบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปอีกครั้งฟันธงรองเดอรี่ซิตี้ไม่แพ้ 1-1 โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างโบฮีเมียนกับเดอรี่ซิตี้เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่ 2 ครับยังอยู่กันที่เกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างคอกซิตี้กับเชลบอนด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลบอนต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเชลบอนที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคอกซิตี้เสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้การเม 1-2 แพ้เซนต์แพทริก 2-3 แพ้เดอรี่ซิตี้ 1-2 แพ้ด็อกดา 2-3 และเสมอแชมร็อก 1-1 คอกซิตี้ฟอร์มเป๋แพ้รวด 4 เกมลีกติดต่อกันอยู่อันดับที่ 9 รองบ๊วยสภาพทีมล่าสุดได้ตัวดาราดโคลี่กับริโอชิปสตันพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนัดนี้พร้อมเป็นตัวเลือกทั้งคู่อย่างไรก็ตามเราริโอคริสตินยังเจ็บหัวเข่าส่วนคอนเนอร์ดีแนนมาริสไดมัสติลก็ต้องเช็คความฟิตการขาดทั้งคริสตี้กองหน้าตัวเก่งที่ทำ4ประตูจาก 8 นัดในฤดูกาลนี้จะเป็นโอกาสของคริสเนลสันอีกหนึ่งแข้งที่โชว์ฟอร์มได้ดีและยิงไปแล้ว 4 ประตูเช่นกันในฤดูกาลนี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลบอนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะสลิโก้โรเวอร์ 3-2 เสมอดอกดา 0-0 แพ้โบฮีเมียน 0-1 ชนะเซนต์แพทริก 2-1 แพ้วอเตอร์ฟอร์ด 0-1 เชลบอนเฉือนชนะสลิโก้โรเวอร์ 3-2 ในเกมล่าสุดอยู่อันดับที่ 6 ของตารางห่างจากฝูง 9 คะแนนสภาพทีมคาดว่าจะขาดลูอิสเทมเบิลและชอนบอยที่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ขณะที่คอนเนอร์เคียร์ต้องเช็คความฟิตหลังมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ข่าวดีก็คือมาร์คทอยกองกลางตัวเก่งพ้นตัวแบนกลับมาคาดว่ากุนซือเดมินดับอดีตปีกเชลซีจะลงเล่นด้วยระบบ 5-3-2 คู่น่าจะเป็นจอห์นมาตินทำงานร่วมกันแดนกลางคลอยทำงานร่วมกับโจนาธานลุตนี่ร่วมถึงเอลริสชาร์ปแมนทัศนะคล็อกซิตี้ยังมองมาอย่างต่อเนื่องพ่ายติดต่อกัน 4 เกมโดยเสียรวมไปแล้วถึง 10 ลูกแต่เป็นการแพ้แค่ลูกเดียวตลอดขณะที่เชลบอร์ดเรียกความมั่นใจได้จากชัยชนะในเกมล่าสุดแต่นอกบ้านฝืดไปหน่อย 5 เกมลีกหลังสุดไม่ชนะได้แค่ 3 คะแนนดูแล้วเหนื่อยหน่อยแต่ยังดูดีกว่าเจ้าถิ่นเชลบอนน่ามีทีเด็ดเบียดชนะฟันธงต่อเชลบอนปลดล็อก 2-1 คู่ที่ 3 ครับเกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์เวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดกับด็อกดาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอด็อกดาผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งเสมอ1ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวอเตอร์ฟอร์ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอเซนต์แพทริก 2-2 แพ้แชมร็อก 1-3 ชนะกลานเมย์ 1-0 ชนะเชลบอน 1-0 และชนะโบฮีเมียน 2-1 วอเตอร์ฟอร์ดได้แค่แต้มเดียวจาก2เกมหลังสุดหลังชนะรวด3เกมก่อนหน้านั้นหล่นมาอยู่อันดับที่ 8 สภาพทีมมีสิทธิ์ใช้งานสภาพทีมมีสิทธิ์ช่วยใช้งานแคสเปอร์ลาสคอฟสกี้ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนหากไม่พร้อมลงเล่นก็จะเป็นนาวโยบักบูทำหน้าที่แทนขณะที่แดนกลางเจมโอลายินกามีโอกาสออกสตาร์ทร่วมกับซามูเอลเกรนฟินและไข่ไว้โดยมีดีนแม็กเมนี่ปั้นเกมอยู่ข้างหลังทอมโลเนแกนกับพัทริกอามอนที่จะทำงานร่วมกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของด็อกดาชนะ2เสมอ2แพ้1โดยชนะโบฮีเมียน 1-0 เสมอเชลบอน 0-0 เสมอเดอร์ลี่ซิตี้ 1-1 แพ้แชมร็อก 0-3 และชนะคล็อกซิตี้ 3-2 ด็อกดาชนะมาในเกมล่าสุดและเก็บคลีนชีท2นัดติดต่อกันขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ของลีกห่างจากฝูง 6 คะแนนสภาพทีมจะขาดจอร์จโทมัสที่เจ็บและพักยาวนับตั้งแต่ลงเล่นเกมที่ 2 ของฤดูกาลแต่แดนกลางทรอยก็มีโอกาสช่วยลงสนามอีกครั้งจากปัญหาอาการบาดเจ็บข่าวดีในเกมนี้ก็คือดาราดมากี้หายเจ็บกลับมาแล้วก็พร้อมเป็นตัวเลือกคาดว่ากุนซือเควินโดเฮอร์ตี้จะจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นเวอร์แรนเดวีปากหลักโดยมีดักลาสเจมส์เชเลอร์กับเชนฟาเรลปั้นเกมสนับสนุนทัศนะวอเตอร์ฟอร์ด 2 เกมหลังเสียประตูกระจุยแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ด็อกดารัดกุมกว่าเสียประตูยากเจอกันช่วงหลังผลงานก็ดีกว่าดีนิดด้วยครับเรทแบบนี้นะไอเชียร์ด็อกดามีความสม่ำเสมอมากกว่าฟันธงด็อกดาเชือด 1-0 คู่ที่ 4 ครับเกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างสลิโกโรเวอร์พบกับเซนต์แพทริกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เซนต์แพทริกต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเซนต์แพทริกครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนสลิโกโรเวอร์เอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสลิโกโรเวอร์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้เชลบอน 2-3 ชนะกลานเมย์ 1-0 แพ้โบฮีเมียน 0-1 แพ้แชมร็อก 0-2 และเสมอด็อกดา 2-2 สลิโกโรเวอร์แพ้3จาก4เกมหลังสุดอยู่บ๊วยอันดับที่ 10 ของตารางสภาพทีมจะขาดออสการ์ฟานฮัตตัมกับโอลิเวอร์แดนแฮมที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนคอเนอร์เรโนต้องเช็คความฟิตหลังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนกุนซือจอห์นลัตเชลเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะวางเซียนคาวานัสทำหน้าที่จบสกอร์โดยมีฮาร์ดฮากิกี้โอเว่นเอลดิงและวิลเลียมฟิตเกราดปั้นเกมสนับสนุนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซนต์แพทริกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมอวอเตอร์ฟอร์ด 2-2 แพ้แชมร็อก 0-4 ชนะคล็อกซิตี้ 3-2 แพ้เชลบอน 1-2 และแพ้เดอร์ลี่ซิตี้ 0-1 เซนต์แพทริกฟอร์มไม่สม่ำเสมอ 5 เกมลีกหลังสุดแพ้ไปถึง 3 นัด โดยชนะและเสมออย่างละนัดอยู่อันดับที่ 5 ห่างจากฝูง 9 คะแนนแนวรุกไอดานขีน่าและเมสันเมเรียมีลุ้นคืนตัวจริงโดยมีแบรดอนคาวานัสสวมบทมิดฟิลด์ตัวรุกปั้นเกมอยู่ข้างหลังแนวรับคาดว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างชอนโอราเล่โจเรดมอนและลุคเทเลอร์3เซนเตอร์แบ็กภายใต้หมากของสตีเฟนเคนนี่กุนซือทัศนะสลิโกโรเวอร์ยังอยู่หัวของตารางเกมรับยังคงเสียประตูอย่างต่อเนื่องแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่เซนต์แพทริกช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเกมรับเปื่อยยุ่ยไม่แพ้กันอย่างไรก็ตามสถิติเจอกันนั้นยังดูเหนือกว่าดูแล้วก็ยังน่าบุกมาคว้า3แต้มกลับออกไปไม่ยากครับฟันธงต่อเซนต์แพทริกเฉือนคม 2-1 คู่ที่ 5 ครับเกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลาตี 2นะครับคู่นี้เป็นเกมระหว่างแชมร็อกกับเกิร์นเวย์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แชมร็อกต่อ 1 ลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับแชมร็อกเอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแชมร็อกชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะเดลี่ซิตี้ 2-1 ชนะเซนต์แพทริก 4-0 ชนะวอเตอร์ฟอร์ด 3-1 ชนะด็อกดา 3-0 และชนะสลิโกโรเวอร์ 2-0 แชมร็อกชนะรวด 5 เกมลีกหลังสุดนำจ่าฝูงด้วยระยะห่าง 6 คะแนน สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของแดเนียลเคียรี่ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่ชอนนาวานัสและชอนโรเบอร์สันพ้นโทษแบนกลับมาคาดว่าแนวรับจะเป็นโอกาสของลีเกรสโรเบโตโลเปสและโครีโอซูลิแวนทำงานร่วมกันแดนกลางส่งแจ็คไบรท์ดารานนิวเจนและแมทธิวฮีลี่แนวรุกจะเป็นเกรแฮมเบิร์กประสานงานกับไมเคิลนูแนที่ยิงประตู 3 เกมติดต่อกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกลันเวย์ชนะ 1 แพ้ 4 โดยชนะพร็อกซิตี้ 2-1 แพ้สลิโกโรเวอร์ 0-1 แพ้วอเตอร์ฟอร์ด 0-1 แพ้วอเตอร์ฟอร์ด 0-1 แพ้โบฮีเมียน 1-2 และแพ้เซนต์แพทริก 0-2 กรันเวย์แรงไปเฉือนคล็อกซิตี้ 2-1 ในเกมล่าสุดหยุดผลงานพ่ายรวด 4 เกมลีกก่อนหน้านั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางสภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหลังเกมล่าสุดเฮดโค้ชคราวฟินเตรียมจัดชุดเก่งลงสนามแนวรุกโมเสสไดเออร์ยิงไปแล้ว 9 ประตูจาก 16 เกมลีกในฤดูกาลนี้พร้อมลากตะข่ายร่วมกับแพทริกฮิกกี้ที่ทำไปแล้ว 4 ประตูซึ่งจะเป็นตัวจริงเช่นกันร่วมถึงเซียนไบรท์เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ก็พร้อมคุมแนวรับทัศนะแชมร็อกมาตรฐานเหนือกว่าทั้งฟอร์มการเล่นและความเป็นเจ้าบ้านแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับขณะที่กลันเวย์มีฮึดจากชัยชนะในเกมล่าสุดแต่มาเยือนอย่างนี้ไม่รอดลุ้นแชมร็อกกดขา2ตุ่มไม่ยากฟันธงต่อแชมร็อกเด็ดขาด 2-0 คู่ที่ 6 ครับเกมเฟิร์สดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่าง UCD พบกับอัลโลนทาวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ UCD ต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอัลโลนทาวครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง UCD เอาชนะไปได้ 1 ครั้งในอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ UCD ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะฟินฮาร์ฟ 2-1 แพ้เทียที่ยูไนเต็ด 0-4 เสมอลองฟอร์ดทาว 1-1 แพ้เคอรี่ 0-1 และชนะเว็บฟอร์ด 1-0 UCD เฉือนชนะฟินฮาร์ฟด้วยจุดโทษนาทีสุดท้ายในเกมล่าสุด หยุดผลงานไม่ชนะในลีก 3 เกมติดต่อกันก่อนหน้านั้นอยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับณเวลานี้กุนซือวิลเลียมโอคอนเนอร์ไม่มีปัญหาในการจัดทีมนัดนี้เตรียมส่งไมกี้ริกเก็ตหน้าเป้าที่ยิงไปแล้ว 3 ประตูในลีกฤดูกาลนี้ พร้อมนำทัพเกมรุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของอาโลนทาวชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้คล็อปแลมเบิร์ส 2-3 แพ้เบร 1-3 ชนะฟินฮาร์ฟ 2-0 เสมอดันดอร์ 0-0 แพ้เทียตี้ยูไนเต็ด 0-1 อาโลนทาวยังรั้งบ๊วยของตารางหลังพ่ายฮอปแลมเบอร์ 2-3 ในเกมล่าสุด 3 กุนซือรักษาการเดนนี่ไบร์บรอบบี้ร็อกและเดแคนโฮลาแฮนไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเกมนี้พร้อมจัดชุดเก่งตามโดยจีเดียนเคสตาดาวซัลโว 5 ประตูของทีมทัศนะคู่นี้ช่วงหลังผลงานใกล้เคียงกัน UCD ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่ฟอร์มไม่ดีในบ้านไม่ชนะ 7 เกมลีกติดต่อกันแล้วในบ้านไม่ชนะ 7 เกมลีกติดต่อกันแล้วนอกนั้นสถิติเจอกันช่วงหลังอาโลนทาวก็ยังดูดีกว่า นิดๆดูแล้วเกมนี้ทีมเยือนมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยฟันธงรองอัลลนข่าวยันอยู่ 1-1 คู่ที่ 7 ครับเป็นอยู่กันที่เกมเฟิร์สดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างเบรกับฟินฮาร์ฟโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบรต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบรชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เว็กฟอร์ด 1-2 ชนะอัลโลนทาว 3-1 เสมอดันดอร์ 2-2 แพ้คอปแลมเบิร์ส 1-2 และชนะเคอรี่ 4-2 เบวันเดเลอร์แพ้ในเกมล่าสุดทำให้ 4 เกมในหลังสุดชนะแค่นัดเดียวอยู่อันดับที่ 3 ของตารางกุนซือพอเฮฟเฟอร์นันไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตัวเก่งอย่างกีเยเม่อันมิรอน ดีแลนบาร์ลีย์คอนเนอร์ไนท์บิลลี่โอนิลและคัลลัมคอสเตโลพร้อมลงเล่นทั้งหมดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟินฮาร์ฟเสมอ 1 แพ้ 4 โดยแพ้ UCD 1-2 เสมอลองฟอร์ดทาว 0-0 แพ้อันโลนทาว 0-2 แพ้เชียตี้ยูไนเต็ด 0-2 และแพ้ครอปแลมเบอร์ 1-3 ฟินฮาร์ฟได้แค่แต้มเดียวจาก 5 เกมหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางกุนซือเควินแม็กคิวไม่มีปัญหาในการจัดทัพนัดนี้เตรียมส่งตัวเก่งลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกาวินแมคเคเชีย ไมค์เพลส กลาดี้รอมโบโต และอารอน แม็กลาฟลิน ทัศนะเบรฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ขาดความสม่ำเสมอแต่เกมนี้ยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ฟินฮาร์ฟยังไม่ฟื้นจังหวะแพ้ง่ายดูแล้วมาเยือนแบบนี้ไม่น่ารอดลุ้นเบฟาด 3 แต้มฟันธงต่อเบคม 2-1 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 นะครับที่เกมเฟิร์สดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างเว็กฟอร์ดกับดันดอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ดันดอร์ต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นดันดอร์ที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเว็กฟอร์ดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยชนะเบร 2-1 เสมอเคอรี่ 1-1 แพ้คอบแลมเบิร์ส 0-2 แพ้ลองฟอร์ดทาว 1-2 และแพ้ UCD 0-1 เว็กฟอร์ดชนะในเกมล่าสุดและเก็บ 4 แต้มแต่ 2 เกมหลังสุดอยู่อันดับที่ 5 ของตารางสภาพทีมแต่ช่วยใช้งานพอมาตินในทวารและคอเนอร์เลฟวินสตันกองกลางที่ติดโทษแบนหลังโดนแล้วในเกมล่าสุดทำให้กุนซือสตีเฟนเอเลียสต้องปรับทัพตัวเก่งไมกี้โรที่ทำ2ประตูในเกมล่าสุดพร้อมเป็นทีเด็ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของดันดอร์ชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะเคอรี่ 2-0 ชนะคลอปแบมเบิร์ส 2-1 เสมอเบร 2-2 เสมออัลโลนทาว 0-0 และชนะลองฟอร์ดทาว 3-0 ดันดอร์ยึดจากฝูงแน่นหลังชนะ 2 เกมติดต่อกันนำโด่ง 6 คะแนนกุนซือเคียแรนดิฟกุนซือเคียแรนดินดัฟไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บให้กังวลเกมนี้พร้อมจัดเต็มตัวเก่งอย่างดารีหอแกนกัปตันทีมและเอโรชาคาดาวรุ่งแอลเบเนียพร้อมลงสนามทั้งคู่ทัศนะเวกฟอร์ดอาการดีขึ้น 2 เกมหลังเก็บได้ 4 แต้มแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามดันดอคุณภาพและมาตรฐานเหนือกว่ายังเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นสถิติเจอกันยังคมมิดดูแล้วดันดอหน้าบุกคว้า 3 แต้มได้ไม่ยากลุ้นยิงขาด 2 เม็ดด้วยครับฟันธงต่อดันดอสอย 2-0 และนี่คือทีเด็ด 3 สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับใส่เลยเดอรี่ซิตี้เชลบอนด็อกดาเซนต์แพทริกแชมร็อกอัลโลนทาวเบรและดันดอมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างโบฮีเมียนกับเดอรี่ซิตี้ เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ โดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย 100 บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุย แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม 3สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ